คือวันนี้ว่าจะมาทำตามใจทุกคนค่ะ ออนจะถามทุกคนก่อนเลยว่าเออออนควรจะทำอะไรดี
เร็วๆเอายัง
เอ อทำไมต้องสั่งให้เขาเต้นด้วยอ่ะ Good morning Oh my god ตอนนี้คือ สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะทุกคนดูสภาพออนดิคือทำไมเวลาออนมาเปิดคลิปหรือทำคลิป YouTube ที่ไรทำไมหน้าจะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดคือไม่เข้าใจมันเป็นคอนเซปต์เหรอ YouTube ต้องหน้าสดอย่างนี้ใช่ไหมวันนี้นะคะเกือบตื่นไม่ทัน morning เลยอะทุกคนนี่คือเช้ามากๆสำหรับออนเลยนะ สิบเอ็ดโมงเนี่ยปกตินี่เที่ยงบ่ายนะจริงๆคือวันนี้ว่าจะมาทำตามใจทุกคนค่ะวันนี้ไม่ว่าออนจะทำอะไรเนี่ยออนจะถาม follower ก่อนออนจะถามทุกคนก่อนเลยว่าเออออนควรจะทำอะไรดีออนก็จะให้ทุกคนตัดสินแล้วกันเนาะว่าจะให้ออนทำอะไรนะคะนี่เลยไปติดตามกันได้ที่นี่ออนเล่นใน Instagram แล้วกันเนาะฝาก Instagram ด้วยนะคะแล้วก็โอ้ย Facebook ด้วยนะคะทุกคนทุกคนช่วยด้วยผลเท่ากันทำไงดี อ่ะรอแป๊บหนึ่งแล้วกันโอ้ยตายแล้วลุ้นมากดูดูความเท่ากัน ห้าสิบ อ้าวตีกันแล้วโอ้สภาพหัวอ่อน โอ้ยฉันจะได้นอนต่อหรือว่าออกไปดีเนี่ยอ่ะล่าสุด โอเคค่ะทุกคนดิฉันได้ลุกไปอาบน้ำ <laughs> คิดไว้แล้วว่า follower ของเราเนี่ยไม่มีทางไม่มีทางจริงๆแต่ว่าอย่างน้อยนะก็ยังมีบางคนที่น่ารักกับออนอยู่ว่าออนนอนต่อเถอะโอเคเดี๋ยวเราจะลุกไปอาบน้ำแล้วกันนะคะทุกคนคะเดี๋ยวมาเจอกันหลังอาบน้ำเสร็จ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะทุกคนล่าสุดสิวขึ้นอีกแล้วฮัลโหลขึ้นเก่งมากคำถามต่อไปจะถามทุกคนว่าอะไรดีถามทุกคนว่าวันนี้ออนควรใส่เสื้อผ้าออกจากบ้านไหม <laughs> เนี่ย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 เป็นอย่างเงี้ยจะไม่ให้โดนแกล้งได้ไงเข้าใจใช่ปะทำตัวแบบเนี้ยต่อไปเป็นขั้นตอนการแต่งหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวไปถามทุกคนใน ไอ จี ดีกว่าว่า วันนี้แต่งหน้าโทนไหนดีอ๋อวันนี้เป็นลูกอีถามนะคะลูกอีถามถามเก่งมากถามทั้งวันวันเนี้ย เดี๋ยวรอดูผลกันว่าวันนี้เราจะแต่งหน้าเป็นโทนไหนดีสดมากสดทุกวันสดทุกคลิปอ่ะระหว่างรอให้ทุกคนเลือกนะคะว่า <laughs> วันนี้เราจะแต่งหน้าแบบใสๆแบบสาวอินเดียหรือว่าคมเข้มแบบสาวเกาหลี วอนแล้วเห็นปะคือแบบไปกวนประสาท follower แล้วคือพอเขาแกล้งเราก็โวยวายนั่งร้องไห้นะทุกคนออนควรจะตั้งชื่อตั้งชื่อช่วงว่าช่วงออนบอกต่อค่ะ คือว่าเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าใช่ไหมก่อนแต่งหน้าเนี่ยขอโม้อะไรนิดนึงคือออนไปเจอตัวหนึ่งมาใน Twitter เอ้ยมันดีมากนะตัวเนี้ยนี่เลยตัวนี้นะคะชื่อว่า Skin Sita เนาะนี่กล่องเขาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนคือออนเป็นคนผิวแห้งมากเนาะแล้วคือต้องการการบำรุงอย่างหนักคือแบบหนักเลยจริงๆคือตื่นมาคือแห้งแล้วอะก็คือแห้งเลยอะเป็นคนผิวแห้งเลยแล้วคือเขาบอกว่าตัวเนี้ยทาไปแล้วอะพอทาปุ๊บอะ คือผิวจะแบบเด้งฟูเลยภายในประมาณแบบสิบห้านาทีแล้วเลยแบบโอ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นแล้วคือเราก็เป็นผู้หญิงคนนึงที่แบบว่าอยากลองไงเก็ตปะก็ไปจัดมาค่ะทุกคนเขาบอกว่ามีขายที่วสันต์เราก็ไปเลยค่ะดูปุ๊บก็แบบเย็นนี้ฉันถ่ายงานเสร็จฉันต้องแวะไปดูอันนี้เพราะว่าแบบว่าเก็ตปะเวลาอยากได้อะไรแม่งแบบต้องได้อะแบบอยากรู้ว่าอยากลองคือทุกคนเราเชื่อว่าแบบทุกคนจะไม่ได้มีแบบสกินแคร์ตัวเดียวจะไม่มีลิปสองสีหรือสามสีแน่นอนคือถ้าสีใหม่ออกต้องแบบ <gasps> คนนั้นใช้สีนี้คือดีมากอุ้ยคนนั้นหน้าดีมากเขาบอกว่าแบบเนี่ยเขาใช้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเป็นแบบคนแบบเฮ้ยกูกูต้องมีต้องได้ต้องแบบเอาเย็นนี้ต้องไปคือไม่งั้นนอนไม่หลับเป็นปะรู้ผู้หญิงทุกคนต้องเป็นคุณผู้ชายคะผู้หญิงเป็นทุกคนค่ะจริงๆอย่าไปเครียดนะคะว่าเวลาแบบโอ๊ยเมียกูเอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเมียทุกคนบนโลกนี้เป็นแบบนี้จริงๆค่ะทุกคนแล้วคือออนมาลองใช้แล้วมันแบบเฮ้ยมันดีมากจริงๆคือพอนี่เขาเป็นเนื้อแบบนี้นะคะพอทาไปแล้วอ่ะ คือเนื้อแบบว่าเด้งๆฟูๆเลยแล้วที่สำคัญไม่มีกลิ่นคือไม่มีน้ำหอมอะเอาง่ายๆว่าคนผิวแพ้ง่ายอะใช้ได้จริงๆเพราะว่าออนเองก็เป็นคนผิวแพ้ง่ายเหมือนกันนะคะแล้วคือเขาเคลมว่าหลังทาไปแล้วน่าจะดูแบบฉ่ำๆผิวแบบสุขภาพดีประมาณนี้เลยเนาะเหมาะกับสาวๆที่ผิวแห้งนะคะใครมีปัญหาผิวแห้งเนี่ยบอกเลยว่าขอแนะนำตัวนี้ที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นที่ออนวิ่งไปซื้อเพราะอะไรรู้ปะซื้อหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งหนึ่งบาทเกินไปมากแม่นี่คือเหตุผลที่ออนวิ่งสับขาไปซื้อค่ะทุกคนค่ะสูตรนี้เขาแบบช่วยเติมความชุ่มชื้นคือบอกว่ามันแบบมันตรงใจออนมากเราก็เลยแบบตัดสินใจเร็วมากที่สุดที่จะวิ่งไปซื้อนะคะทุกคนเหมาะกับสาวผิวแห้งสูตรนี้จะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวเราเป็น booster hya นะคะห้ามิลลิกุลนะจ๊ะและมี ceramide จากธรรมชาติล่าสุดขายแล้วนะขายแล้วนะจริงๆใช้ง่ายแล้วก็ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วเนื้ออุ้ยนิ่มจริงอะแล้วดูข้างนี้คือแห้งมากเมื่อกี้ที่ออนทามือแล้วข้างนี้คือแบบนุ่มชุ่มชื้นจริงๆนี่ ทาไปแล้วหน้าก็จะอิ่มๆฟูๆนี่ค่ะ อืมเอออันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนถ้าใครอยากรู้อยากลองต้องไปดูแล้วก็ใครจะช็อปออนไลน์นะคะมีใน Shopee Lazada นะจ๊ะทุกคนอะแคปไว้แคปไว้ค่ะสาวๆแคปไว้ค่ะเออแคปไว้แคปไว้น่าจะได้แบบเนี่ยเงาเงาแบบสาวเกาหลีแต่งหน้าติดแน่นอนล่าสุดทุกคนว่าไงทุกคนว่าไงออนจะแต่งหน้าแล้วนะทุกคนจะให้ออนแต่งไปในทิศทางไหนคะมาเรามาดูพร้อมๆกันค่ะดูซิว่าทุกคนจะโอ้ my god คมเข้มแบบสาวเกาหลีว่ะ <laughs> กวนประสาทไหมล่าสุดเป็นเอกฉันท์นะคะเป็นคมเข้มแบบสาวเกาหลีตายแล้ววันนี้ฉันต้องแต่งหน้าแบบเข้มๆเหรอนี่โอ้ยบ้าบอคอแตกไปค่ะทุกคนทริงโอ้ my god คมพอไหมคะคมพอที่จะตัดใจจากพี่ได้ไหมคะ วันนี้ก็จะแต่งหน้าเข้มๆนิดนึงเพราะว่าได้โหวตมาแบบหน้าคมแบบสาวเกาหลีใช่ไหมได้อยู่ปะได้อยู่แต่ประเด็นคือแม่ก็ไม่อยู่เว้ยวันเนี้ยกูจะไปไหนดีวะ <laughs> อ๋อจะไปไหนดีอะทุกคนลองไปปลุกพี่โบ๊ทไหมตอนนี้เขาตื่นหรือยังไปหาเขาดีไหมคือตอนนี้เขายังไม่ทักมาเลยแล้วเขาก็ยังไม่ตอบเลยทักไปนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองถามทุกคนว่าออนควรจะโทรไปปลุกเขาหรือว่าขับรถไปปลุกเขาดีเออดูซิว่าทุกคนเนี่ยจะสงสารออนไหมเดี๋ยวรอดูผลโหวตกันนะคะมาค่ะแน่นอนค่ะไม่มีใครให้ออนโทรไปปลุกแล้วค่ะทุกคนนี่อ่ะขึ้น เราต้องขับรถไปค่ะทุกคนค่ะทำไมอ่ะจะให้ออนแบบว่าโทรไปชิคๆแบบอืมฮัลโหลตื่นหรือยังทำอะไรอยู่หรอพอดีวันนี้ถ่ายคลิปมาช่วยแบบถือกล้องหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ปะเราไปเจอกันว่าเขาจะตื่นก่อนที่เราจะถึงหรือว่าถึงแล้วเขาก็ยังไม่ตื่นอีกไปดูเขากันค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกคนเจอคุณยายคุณยายบอกเอากุญแจไปเปิดเลยลูก โอ้โห Good morning teacher ตื่นตื่นแล้วตื่นโอ้โห
อืม
นอนอ้าปากเลยอะตื่นแล้วมาสวัสดีน้องๆก่อน
อืม
ตื่นสวัสดีน้องๆก่อนเร็วเร็ว
ขอห้านาทีห้านาที
อะไรนะ <laughs> ตื่นเร็วแล้วหิวข้าวแล้ว <laughs> หาคนพาไปกินข้าวอยู่พร้อมไหม
สวัสดีครับ
อยู่ทางนี้ เฮ้ยว่างเหรอลืมตาดิเวลาแบบสวัสดีน้องๆอ่ะลืมตาหน่อย
ยังหรือไม่ขึ้น
อ่ะทุกคนล่าสุดก็ถึงกับต้องแบบว่าขับรถมาปลุกเลยนะเข้าใจใช่ปะนี่ไม่โทรมาสักสายเลยนะจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงเนี่ยดูโทรศัพท์ดิไม่มีโทรมาสักสายเลยเออขับมาไกลนะรู้ป่ะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวรอเขาตื่นอาบน้ำอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราหาคนเลี้ยงข้าวค่ะวันนี้หาคนเลี้ยงข้าวตื่นยัง ชีวิตมันเศร้าอะไรขนาดนั้นนะขอบคุณค่ะที่คุณพี่เขาเสร็จสักทีนะคะตอนนี้ก็คือหิวข้าวมากกินอะไรดีอะปัญหาโลกแตกแล้ว
กินอะไรดี กินอะไร
กินอะไรดีปัญหาโลกแตกให้น้องๆเลือกดีกว่าว่าใครจะเป็นคนเลือกเอาแค่แบบคนเดียวเท่านั้นและอีกคนนึงก็คือไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงโอเคปะใครจะเป็นคนเลือกว่าให้
กินอะไร เชื่อเปล่าว่ากูได้เลือกยังไง
ให้น้องๆเลือกว่าใครจะเป็นคนพาไปกินค่ะ กูหิวมากกูลองเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยกูเหนื่อยนะเว้ยอ่ะเดี๋ยวรอดูว่า
ผมจะพาพี่ออนไปกินเนื้อย่างครับ
ยัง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 เฮ้ย
เนื้อย่างครับทุกคน
ได้เร็วอ่ะเดี๋ยวรอดูผล
อะไรเมื่อวานยังกินมาแล้วเลย
แค่หยิบผิดเฉยๆหยิบผิด
ไม่ได้หยิบผิดครับ นี่ผมจะผมจะ
กูไม่ได้อยากกินกูไม่ได้อยากกินขนาดนั้น
ขอขอขออนุญาตเล่าเรื่องเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งเมื่อวานเว้ยไปกินร้านอาหารส้มตำมาอาหารอีสานมาคือเมื่อวานอ่ะพี่โบ๊ทสั่งไอ้นี่มาคอหมูย่างกับเสือร้องไห้ถูกป่ะซึ่งไอเสือร้องไห้เนี่ยมันมาก่อนเว้ยทุกคนแล้วคือแบบพอมันมาเนี่ยผมกับพี่ออนก็มองหน้ากันว่า
มันคือหมูหรือเนื้อวะ
หมูหรือเนื้อวะอะไรอย่างเงี้ย
หมูแหละสีมันเหมือนหมู
พี่ออนบอกหมูหมูเลยยังไงก็หมูอันนี้ไม่ใช่เนื้อหรอกมันเป็นหมูพวกซัดเลยคำแรก
สีมันเหมือนหมู <laughs> ไม่คือต้องบอกน้องๆก่อนว่าออนนะไม่กินเนื้อ
อืม อืมก็เหนียวเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> โคตรเหนียว กูก็เลยขายเว้ย
แล้วพอคอหมูย่างมาพี่ออนก็คายเลยครับคาย
ไม่คือเด็กเสิร์ฟมาเสิร์ฟมามาเสิร์ฟอีกแล้วออนก็มองว่าก็เลยถามเขาว่าอันนี้คืออะไรคะเขาบอกไอ้ที่กำลังมาเสิร์ฟอะคืออ๋อคอหมูย่างครับแล้วก็มองหน้ากันแล้วก็แบบ
เองก็ขึ้น ยี
อีเฮียนั่นเนื้ออ้าวทุกคนยกมือไหว้เจ้าแม่ไปทีนึงอ่ะวันนี้รอดูแล้วกันว่าใครจะเป็นคนเลือกนะคะ
นั่นงง ไปกินเนื้อไม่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 กินเนื้อ
<laughs> สรุปแล้วนะคะคนที่จะเลือกก็คือพี่โบ๊ทนั่นเองอ่ะขึ้นอะไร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  อ่ะเอาไปดิไปดิไปดิเรากินอะไรเขาก็กินนั่นนะคะพาไปเซเว่นจะตบหัวให้ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะพาไปกินอะไรโอ้ปวดหัววะ
ขอพื้นที่ระบายหน่อยครับทุกคน ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้รับคะแนนโหวตอย่างท่วมท้นนะครับขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมนะครับก็คือจริงๆปกติแล้วเนี่ยนะเวลาจะไปกินอะไรเนี่ย
มึงเอากล้องกูไปทำไม
เวลาจะไปกินอะไรเนี่ยผมไม่เคยได้เป็นเป็นคนมีสิทธิ์มีเสียงเลย
นี่มันช่องกู
ที่แบบเอ้ยจะได้กินอันนี้อันนั้นอย่ายุ่งไม่เคยได้มีสิทธิ์มีเสียงอะไรเลย
ช่องกู
ผมขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่ที่สายยันกราบสวัสดี
มึงก็ถือให้มันดีๆให้มันมองเห็นหน้ามึงชัดๆได้ไหม
ก็กูขับรถอยู่เดี๋ยวน้องๆหาว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
อ่ะกูถือให้มึงจะพูดอะไรโอเคพูดจบแล้วใช่ไหมขอบคุณมากมึงจะระบายอะไรมึงจะขอบคุณน้องๆแค่นี้ใช่ไหม
เออขอบคุณแค่นี้แหละ
โอเค
คือมันเป็นความสุขของกูแล้วอะไรวะที่กูจะแบบ
ที่มึงได้เลือกอะนะ
ได้เลือกอาหารปกติไม่เคยได้เลือกเลยจริงๆสาบานเลยผมแทบไม่เคยได้เลือกเลยครับ
ขอให้คุณมีความสุขกับการเลือกอาหารในวันนี้ ยินดีด้วยค่ะ
อย่าเลยเมื่อกี้ยัง
อะไรอะไรอะไร
พ่ออย่าเลย
ตื่นก็ช้าหิว ถามจริง
เออ healthy มั้งเถอะเอาจริง ผมจะบอกให้ว่าพี่ออนเป็นคนไม่ค่อยกินผักเลยครับเอาจริงคือแบบเวลามีผักอะจะเคลียร์ตลอด
ไม่ได้ว่าไม่ค่อยกินผักไม่กินผักมีที่นั่งหรือเปล่าดีกว่าไปในเมื่อมาถึงร้านแล้วเขาเป็นคนเลือกคิดว่าเมนูอาหารจะได้เลือกเองเหรอ
ไม่กินเลยดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเมนูอาหารเราจะได้สั่งกินกันเองหรือว่าเราจะต้องสั่งให้อีกฝั่งกินนะคะทุกคนเดี๋ยวรอ follower ตัดสินแล้วกันนะ
ต้องเป็นต้องเป็นเขาอยู่แล้วแหละ
แน่นอนค่ะทุกคนเมนูนี้เป็นไปอย่างที่คิดไว้เลือกให้อีกฝ่ายกินบอกเลยว่ามึงกวนแน่ เดี๋ยวรออาหารมาแล้วมาดูกันว่า ต่างคนจะสั่งอะไรให้กินเพราะว่าออนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกฝั่งนึงสั่งอะไรให้ออนกินเดี๋ยวเรารออาหารลงเลยแล้วกันนะทุกคนมึงสั่งผักกูรู้แค่นั้นแหละ เมนูแรกของคุณโบ๊ทมาแล้วค่ะทุกคนนั่นก็คือ ชีสทอด ชีสทอดน้ำหนักมึงขึ้นแน่ ไอ้อ้วน
ดูเหนียง
อย่าอย่าให้ดูของเราเราโชว์ทุกคนเป็นประจำอยู่แล้วเหนียงเรานี่สิวขึ้นนะนะเบื่อเดี๋ยวออนรอดูของออนดูดิว่ามันจะคือเมนูอะไรทุกคน โคตรน่ากินอันนี้คือแบบไก่สเต็ก
นี่คือเธอสั่งให้เขาใช่ไหม
เออนี่สั่งให้ไปเนี่ยเฮ้ยไม่ได้มีแค่ชีสแต่ชีสคือซัดไปสี่ลูกแล้วล่าสุด
อะไรเธอกินเป็นลูกนึง
เฮ้ยเหนียงออกแล้วอะอ้วนแล้วอะเอาจริงขอกินสักคำได้ปะ
ไม่ได้ครับอันนี้คือคุณสั่งให้ผมผมก็ต้องกินคนเดียว
เฮ้ยเมนูกูยังไม่มาสักทีเลยทุกคน ฉ่ำมากแม่ โอ้ยเมื่อไหร่ข้าวเราจะมาทุกคน โต๊ะว่างอ่ะ โอเคเดี๋ยวรอข้าวออนขอขอขอคำหนึ่งขอคำหนึ่ง
อร่อยมาก อะไรนะ
ได้มึงกลับบ้านเองเลยวันเนี้ยโอ้ my god ผักกองมาเลอร์เลย มีปลาให้ขอบคุณนะ
ตรงนี้ต้องกินให้หมดเข้าใจปะ
ต้องกินให้หมดด้วยเหรอมีกติกากินผักให้หมดด้วยเหรอ
มี
ทุกคนเราเป็นคนไม่กินผักที่จะกิน
ขอคำหนึ่งขอคำหนึ่งได้ป่ะผักอ่ะขอคำหนึ่ง ลองดู เออก็กินได้นี่
จิ้มวาซาบิทำไม
วาซาบิเหรอ
เออไม่แล้วประเด็นนะ แสดงว่าคุณโบ๊ทคะคุณโบ๊ทไม่ค่อยป้อนใครใช่ไหมคะเวลาแม่งป้อนซ้ำแม่งป้อนอย่างงี้ อีสาน มึงไม่เคยป้อนข้าวผู้หญิงเหรอ
ไม่เคยไงเข้าใจปะ
ป้อน จิ้มวาซาบิทำไมเนี่ย
อะไรนี่มันวาซาบิเหรอ
เออ
บ้าไม่มี
ดม
เหรอ
วาซาบิ เผ็ดในสัตว์อันนี้ออนก็ไม่เอา
เธออย่าเรื่องมากดิกินกินไป
ดูดูกินกิน <laughs> มันแบบเหมือนผักปั่นอะไรสักอย่างอะ
มันเขียวมากเลยกินแบบเขียวคลีนคลีน
เมนูนี้ <coughs> ริง
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
<laughs> แม่งผักเยอะชิบหายเลยกินเห็ดให้ทุกคนดูออนกินเห็ดได้ทุกคนแม่สอนให้เรากินเห็ดแม่บอกว่าจะได้โตเร็วๆ
เห็ดมันกินง่ายอยู่แล้วเอาผักนี่
ไม่เอา
ตัวเองขาดพวกวิตามินอยู่นะเว้ยสารอาหารเข้าใจปะ
เออ
มันต้องกินผัก
เดี๋ยวไปยืนตากแดดเอาวิตามินอะ ทุกคนขออนุญาตกินก่อนนะเดี๋ยวลองมาดูว่าออนจะกินผักในกองนี้หมดไหมแต่คิดว่าแบบไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคนค่ะแค่นี้มีชำระแหมของมึงนี่อร่อยชนะชีสเชิ้ตอีสัตว์ไก่เกยของกูผักปลา
กินให้หมดกินให้หมดเอาผักไงให้หมด ทุกคนครับคือผมไม่ได้จะมาบอกทุกคนครับทุกคนอันนี้คือเดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพสภาพกองผัก อันนี้คือของโบ๊ทด้วยอันนี้คือของพี่ออนชีสเนี่ยหมดผมจะบอกให้พี่ออนอ่ะเขาบอกว่าเอ้ยเธอเดี๋ยวไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะผมก็ว่าเอ้ยไปไหนวะไปนานจังวะห้องน้ำมาพร้อมกับอันนี้กลับมาพร้อมกับอะไรอ่ะผัดมาม่าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คุณทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
กูหิวอ่ะ
ฮะ
กูหิวกูหิวอ่ะมันไม่แซ่บอ่ะผักมันไม่แซ่บ
คือชีวิตมึงจะขาดยำขาดอะไรเปรี้ยวๆเผ็ดๆไม่ได้ใช่ปะ
ไม่กูจะเป็นลมแล้ว
ฮะ
กูกินมาม่าก็ได้ อร่อยนะอันเนี้ยทุกคนอ่ะโปรโมทให้ใครจะไปกินอร่อยจริงๆแซ่บมาก
คือต้องบอกก่อนว่าร้านนี้นะจริงๆอาหารเขาก็อร่อยนะครับดูดิไม่เชื่อคนคนเยอะมากนะเอออาหารเขาอร่อยแต่คือคือแค่รสชาติมันพี่ออนเขากินไม่ได้ครับไม่ได้สารภาพอีกไหม
อาหารเขาอร่อย ให้มีไอ้ควาย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะมีให้น้องๆอ่ะเลือกว่ามือนี้ใครเป็นคนจ่าย
อืม
ทุกคนก็ต้องรู้แล้วใช่ไหมว่าใครเป็นคนจ่าย
น้องๆเขาไม่กดชื่อกูหรอกไอ้ควาย
บอกมาเพราะว่ากูไม่มีตังค์แล้ว <laughs> หมดตัวแล้ว
อ่ะ มาดูกันว่าใครจะเป็นคนจ่าย หนึ่งสอง สาม
เย้
ทำไมถึงกดกูกันครับน้องๆ
กับขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับ ที่ช่วยผมสัญญาว่าผมจะเป็นคนดี
ทำไมต้องเป็นพี่อ่ะ
คุณตังเยอะไง
อ่ะเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะทุกคน สิ่งสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับบ้าน คือเราสามารถสั่งอะไรอีกฝ่ายได้หนึ่งอย่างแต่ว่าจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้สั่งโอเคปะ
นั่นก็คือ
โอ้ my god
เรียบร้อย คนดูเขารักกูไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
สิ่งที่ผมจะสั่งให้คุณออนนะครับคุณออนเต้นเพลงใน TikTok ตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาจะให้เธอเต้นตรงนี้
เต้นอะไร
เต้นเพลง
เพลงอะไร
แต่เขาเปิดเพลงให้
เพลงอะไร
เขาเห็นเธอชอบอ๋อยมังเก่งจื้อ มีลังจี เธอมีโซ่ปะเนี่ยต้องคาบด้วยนะรอบปากคาบโซ่ด้วย
ต้องทำยังไงอ่ะ
เร็วๆดิ แล้วเธอฝึกเพลงอะไรมา
ไม่มี
อย่าเลยกูรู้ว่ามึงไงอยู่ TikTok อะมึงอยู่ที่บ้านอะมึงแอบเต้นบ่อยวันๆน่ะไม่ทำอะไรหรอกเขาเป็นดาว TikTok นะครับ
อุ้ยซื้อขนมดีกว่า
ตรงนี้มันคนไม่เยอะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ฝั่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 งนี้ทำไมต้องเอาตรงคนเยอะด้วยอ่ะ
นี่นี่ดูดูยังจำได้ยัง
ทำไมต้องเป็นกูด้วย
เธอเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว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 
คนมันเยอะ
เธอมันโป๊มันเปิดเพลงให้ เธอเธอ เธอเธอทำอะไรอ่ะขอเดินเลยครับ เธอทำอะไร
เฮ้ยพอแล้วจบเพลงแล้ว
มัน ยังไม่
จบเพลงแล้ว
ยังไม่พอเลยโอ้ขี้โกงจังวะ
เธอขนลุกอ่ะ
เร็วๆเอายัง
เธอทำไมต้องสั่งให้เขาเต้นด้วยอ่ะ
เอาดีๆดิเร็วๆจะได้แบบทีเดียวเทคเดียวผ่านจบเลย คือผมจะบอกว่าพี่ออนเขาติดตามเพลงนี้ทุกวันร้องทุกวันบนรถอ่ะไอ้เหี้ยชอบมาก หนึ่ง ไป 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 เธอไม่คาบไม่คาบวะไม่คาบแมสวะ
พอแล้วกลับบ้าน แม่งเลย
เอาละครับทุกคนก็วันนี้
ร้อนเลยจะกระแลเปียกเลยตอนนี้ร้อน
<laughs>
อีสัตว์ตื่นเต้น
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วครับวันนี้ก็
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนน้องๆไม่รักพี่เลย
ขอบคุณครับที่ให้เสียงตอบรับดีขนาดนี้ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
เว้ย ก็เสร็จสิ้นภารกิจตามใจทุกคนพอแค่นี้แล้วกันนะปวดหัวเลยเมื่อกี้ไม่แกจะขึ้น อ่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ บายบาย